แรดกระเด้งค่ะ
คำดังกล่าวคือคำว่าอะไรครับ
หมูเด้งครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น Smart Outing Trip อีกครั้งหนึ่งของพวกเรานะคะ เริ่มต้นจากวัดก่อน วัดถ้ำเสือ จังหวัดอะไรนะคะ
กาญจน
กาญจนบุรี โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศ Smart Outing ในคลิปนี้กันนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหน ไปเลย บันไดคือสูงมาก แต่ขึ้นไปไหว้พระก่อน
มีหมอมาด้วย
นี่คือเริ่มต้นทริปก็เหนื่อยแล้ว
ใช้พลัง เพราะฉะนั้นจะได้กินข้าวได้เยอะ
อีก 3 วันเราจะรอดกันไหม ว้าว ข้างบนก็คือสวยอยู่นะ แก๊งนี้เป็นยังไงคะ
หลงทาง
อันนี้อ๋อเพิ่งถึงเพิ่งขึ้นมา ไปไหว้พระก่อน ไปไหว้พระก่อน ไหวกันอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
ไหว
เดี๋ยวไปกินข้าวอร่อยกันที่ชานชาลา
คือขึ้นมาถึงอะไม่ทำอะไรเลย
คือนั่งพักเลย
กินไอติมแล้วก็กิน Slurpee แล้วก็นั่งอยู่นี่เลย
เขามีของขึ้นไปอีก9
ไหว
ชั้นอะไรสักอย่างเอียวก็เลยไม่ได้ขึ้น
ทำไมเราไม่ไปกันคะ
ไม่ไหวจริงๆอะขาสั่นไปหมด
นี่ เดี๋ยวก่อนเข้าที่พักทำกิจกรรมนะคะ เรามาทานอาหารเที่ยงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แก๊งนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
ค่ะขอพรเผื่อแล้วนะคะ
อ๋อเหรอคะ ขอพร
นอน
ไว้
ขอพรเผื่อแล้วนะคะ
ขอพรเรื่องอะไรคะ
ขอให้หัวหน้าได้
ไว้ ทำไมถูกใจแบบนี้คะ
พี่บี
<laughs>
แรดกระเด้งค่ะ คำดังกล่าวคือคำว่าอะไรครับ หมูเด้งครับ อยู่ใต้ครับอยู่ใต้
เกาะภูเก็ต โอเค ไปไหนดีคะ
ที่รอดอต้องไปอ่ะ
เขาชนไก่ ไปไหนดีคะ
หมู่บ้านรักไทยหมู่บ้านรักไทยไป
เชียงราย แม่ฮ่องสอน ไปไหนดี
หาดเป็นหาดต่างประเทศครับ
ไมอามี่ ไป เย็นนี้ใครจะอยู่วงไหนคะ มีวงฝึกสมอง แต่ก็ฝึกสมองทั้งสองวง ฝึกการคิดเลข กับฝึกการวางกลยุทธ์ เราจะเลือกวงไหนกันดี วันนี้ outing วันที่2นะคะ เราจะไปที่น้ำตกเอราวัณ แล้วก็ย้ายรีสอร์ทไปซีนาย แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมทางน้ำกันที่รีสอร์ท เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
สวยมากที่นู่น
อันนี้น้องแอนนี่ กระโดดขึ้นรถมาวันนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันเหรอคะ ไปน้ำตกเลย แล้วก็ขึ้นไป7ชั้นเหรอ ตอนนี้เราอยู่ตรงชั้นที่2ของน้ำตกเอราวัณนะคะ เย็น ไม่ลงค่ะ ไอ้แก๊งเราหรือเปล่าอ่ะ โอ้แต่หน้าเย็นเนาะ น้ำแบบ ดูเย็นมาก ข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
เย็นมาก
<laughs>
ลม
นี่คือกลุ่ม Survivor ผู้ยังรอดชีวิตไปสู่น้ำตกชั้นถัดไป
มันจะเหลือน้อย
คนเริ่มหายไประหว่างทาง พี่ไหวไหมคะแม่
สบายสบายครับ อันนี้เหมือนแบบเดินเด็ดดอกไม้อยู่หน้าบ้านนะครับไม่
เหมือนมาเดินแฟชั่นที่พารากอน
เห็นขึ้นเขาเลย
ตอนนี้คือหอบมาก เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านเราต้องไม่ให้เสียชื่อใครคะ
ถูกต้องถูกต้องไม่ให้เสียชื่อ Fitness First บางกะปิ
ชาวอะไรคะ <laughs>
เราต้องที่
ที่หนึ่ง
ถูกต้อง เดี๋ยวเจอกันบนนั้นครับ
บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะชั้น6เย้ ไปเหลืออีกหนึ่งชั้น ที่เราต้องไปกันค่ะ
มันก็ไม่ได้ไกลนะคะ
มันก็ชิลนะคะ
ก็แค่เสื้อกูเปียกแค่นั้นเอง
ถึงแล้วค่ะ เราคือผู้พิชิต มาถึงแล้ว มันไม่ค่อยสูงใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อสูดอากาศบริสุทธิ์เฉยๆครับ
สูดแรงไปหน่อยนะคะ
สวยมากสวยมาก
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปกินข้าวกันแล้วนะคะ เสร็จภารกิจ ผู้พิชิต เอราวัณ ตอนนี้เรามาถึงที่พักในคืนที่2กันแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่ C9 บรรยากาศเหมือนมาลดีฟเลย สวยมากๆ เป็นแบบนี้ ก็คือที่นี่ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำ มีเจ็ตสกีนะคะ ให้เล่น อันนี้ก็ตามอัธยาศัยเลยแล้วแต่ว่าใครอยากจะพักผ่อนทำอะไร แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นวันนี้เราจะมีเหมือนงานเลี้ยงนะคะ แต่งตัวธีมกอไก่ เดี๋ยวมาดูว่าน้องๆจะ create การแต่งกายชุดกอไก่กันแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คืนนี้พักกับพี่หนูดีและน้องพาย ใครจะหลับก่อนนะฮะ
เขากั้นไว้แล้วมันไม่ได้ทะลุถึงกัน แต่อย่าโดดลงไปนะมาม่าว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อ เย้
เย้
กินแรงน้อง มือไม่พาย
เห็นน้ำตกด้วย
นี่คือที่มาของคำว่า มือไม่พาย เอาเท้าลาน้ำ
สบายเลย
เอาเท้าลาน้ำ <laughs> นั่นแก๊งเราหรือเปล่าอ่ะนั่นแก๊งเราหรือเปล่า
ความสามารถพิเศษ
เอ้ ย เอ้ยสักหน่อยไหมล่ะ แก๊งนี้ยังไงคะแก๊งนี้ พายอยู่กับที่ โอ้ยอะไรวะ
แล้วก็
เอ้ย <laughs> คือที่นี่ก็จะมีกิจกรรมกลางน้ำใช่ไหมเอ้ยกิจกรรมทางน้ำมีอะไรบ้างนะน้องปัง
มีพายเรือ
มีพายเรือมีอะไรอีก
ใช่ครับแล้วก็มียืนพายเดี่ยวด้วยครับ
เอายืนพายเดี่ยวนี่ไงนี่ไงยืนพายเดี่ยวนี่ไงนี่ไงเจอแล้วยืนพายเดี่ยวนี่ยืนพายเดี่ยวโอ้โหอย่างเท่ค่ะ
อันนี้พายคู่ เราจะพายแข่งกับไอ้
อันนี้เรามีดารามาด้วยนะคะ
เออ
<laughs> น้องน้ำหนึ่งค่ะ อันนี้คุณพ่อน้องน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดี
คุณพ่อน้องน้ำหนึ่ง
เออ
<laughs>
3, 2, 1.
นี่คือห้อง VIP ของทริปนี้นะคะ คนที่จะได้นอนห้องนี้ก็คือคนที่ทำเบี้ยสูงสุด
ว้า
ในรอบการแข่งขันท้าทาย
ว
outing trip ของเรา อุ๊ย เป็นอะไรคะเนี่ย
ดูไม่ออกเลยเหรอครับ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเต็มๆหมวกก็กาญจนบุรีนะครับ
โอ้โหย
ชุดนี้เตรียมมาจากบ้านเลยไม่ได้เตรียมที่นี่นะ
โอ้โห
เตรียมมาจากบ้านจริง
ทำการบ้านนี้นึกว่าจะเป็นกำนัน วันนี้เป็นอะไรคะ กระต่าย
กระต่ายครับผ
บันนี
ม
่
กระต่ายขี้ร้อนก็เลยต้องมีพัดลมส่วนตัวมาด้วยครับผม
เออเดี๋ยวน่าจะร้อน
กาสลองเหรอครับ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ แก้กรรม <laughs> แล้วคนนี้อะไรคะ
กาวครับเสื้อกาวครับ
เสื้อกาว โอ้โห
อืมใช่
แกงนี้เป็นอะไรกันคะ อันนี้ก่อน เป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรนะคะ
กระเทยค่ะ เพิ่งเป็นเมื่อกี้นี้เอง
เพื่องานนี้โดยเฉพาะธีมกอไก่
ปกติเป็นชายแท้
กำลังใจ
คิดว่าเขาแต่งตัวเป็นธีมอะไรคะ
กันแก้ว กันแก้ว ใจลวง ครั้งแรกของการมาทริปกับสมาร์ทเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ ประทับใจมากค่ะ ไว้ปีหน้าจะมาอีกนะคะ เย้
ก็ที่พักดีมากครับ อาหารดีมากแล้วก็พี่ๆน่ารักทุกคนเลยครับผม
สนุกมากค่ะ ที่พักดีอาหารดีกิจกรรมแน่น สนุกมากค่ะ ครั้งหน้าต้องมาอีกแน่นอน
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ outing trip ของสมาร์ทนะคะ ที่กาญจนบุรีในรอบนี้นะคะ บรรยากาศก็สนุกสนานเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ อยากเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและการประกันชีวิต สามารถที่จะ inbox เข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามกับเบียร์ได้ ซึ่งสัปดาห์นะคะ เว้นสัปดาห์เนี่ยเบียร์ก็จะมีการนัดไปเจอกันที่ Starbucks สำหรับน้องๆที่สนใจอาชีพนี้นะคะ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสมาร์ทด้วยกันนะคะบ๊ายบาย